ยังไม่ได้ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ <laughs> โอ้เป็นร่องนะครับ คันนี้นี่พี่กับน้องก็จะเหมือนกันนะครับผมแต่เห็นกล้องนี่ก็จะเล่นมากกว่านะครับ <laughs> เอา จัดไปเลยครับผม เอา โอ้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มคนล่าฝันนะครับวันนี้ก็พามา ขนมันเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นรถ ลุงฟิวบ้านสี่แยกนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขับเองเลยนะครับ นี่ทำนี้ฝนด้วยนะครับดูมืดมาแล้ว <laughs> นี่ก็หัวมัน ขึ้นมากี่กองสองสามกองสามกองหมดที่เราขึ้นมานี่จะจะเต็มรถแล้วนี่ แล้วหัวมัน พื้นที่นิดเดียวเอง นี่ โอ้แป๊บเดียวนะครับผมจะเต็มแล้วเลยโอ้ โหหัวมันสวยๆนะครับนี่ อยากได้แบบเนี้ย สี่กองห้ากองเองเต็มรถแล้ว โอ้ ต้องมาขอสูตรนะไกลแล้วนี่ <laughs> ต้องทำสูตรแล้วแบบนี้นี่ รองพื้นกี่กระสอบใส่ปุ๋ยอะไรหลังหลังจากมันงอกได้ดิ เออ
มันมันได้ค่าโฆษณาให้ปุ๋ยเขาไหมอ่ะ
<laughs> โอ้ขี้ไก่ถุงหนึ่งเคมีถุงหนึ่งนะครับสองสองถุงโอ้เนื้อเนื้อให้นี่ โอ้ สองหมื่นกว่ากว่าแล้ว แล้ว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 
นี่ก็สายพานไม่ตึงนะครับ เออเออเออ หืม จะบ่ายโมงแล้ว เขา กินข้าววะเนี่ย โอ้ยเป็ดหรือบอก ไม่อยู่ด้วยนี่ อยู่วะ อยู่อยู่มั้ง เออ
นี่นะครับผมก็หลังจากที่ขายมันเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาขนต้นมันกลับบ้านนะครับ ก็จะเอาไปตัดทำท่อนนะครับ เตรียมปลูกเองนะครับ ก็ เอาให้คุ้มเลยครับผมวันหนึ่ง <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับผม เครื่องอะไรเอ่ยเนี่ย โอ้โลโก้นะครับ นี่ก็ กำลังกินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับ ก็อาจจะอืดๆหน่อยๆเอา รุ่นใหญ่ขับเองเลยนะครับผม <laughs> วินหน้าหกนะครับ หน้าหกหลังเจ็ดนะครับ นี่ก็เกือบหมดแล้ว โอ้ ต้นมันไม่ได้มัดนะครับผม ก็จะโยกหน่อยๆนี่เล่นตลอดนะครับ <laughs> <laughs> เอา เล่นกันอยู่นะครับผม <laughs> แล้ว นี่ก็เล่นเก่งนะครับ จริงๆเนี่ยไปได้นะครับแต่ติดเล่นมากกว่า <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงครับโอ้รถรถรถไม่ติดเนี่ยทำให้ติดวะ
ครับใช่ แต่ว่าน้ำมันเติมมาเยอะนะครับ
<laughs> น้ำมันเติมมาเยอะเดินเล่นในคอให้บอกนะครับ <laughs> โอเคครับผม